Mission World News Report.
วันนี้มีเรื่องเกิดขึ้นมากมายบนโลก แต่นี่คือข่าวที่คุณต้องรู้ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission World News Report ประจำวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันยี่สิบ นะครับ วันนี้คุณอยู่กับนนท์ครับ ชนนท์ เอ็ม ดี ครับ วันนี้นนท์มีข่าวมาอัปเดตให้ฟัง สี่ เรื่องนะครับ เราไปที่ตัวเลขกันก่อนดีกว่า ตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับ จอห์น ฮอปกินส์รายงานอัปเดตตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งของวันนี้นะครับ อยู่ที่ แปดล้านสี่แสนแปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก คนนะครับ ตัวเลขผู้เสียชีวิตตอนนี้อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบเก้า คน แล้วก็ตัวเลขของผู้ที่รักษาหายแล้วนะครับ มี สี่ล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันเก้าสิบเก้า คนนะครับ ส่วนตัวเลขในไทยวันนี้นะครับ สบครายงานพบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมอีก ห้า คนนะครับ รวมแล้วเนี่ยสะสม สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก คน ซึ่งทั้ง ห้า คนเป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศทั้งหมด แล้วก็อยู่ใน state quarantine นะครับ ผู้เสียชีวิตวันนี้ไม่มีรายงานเพิ่มเติมนะครับ ยังคงอยู่ที่ ห้าสิบแปด คนนะครับ แล้วก็มีผู้ที่รักษาหายแล้วเนี่ยวันนี้เพิ่มมา สิบเอ็ด คนนะครับ เท่ากับว่าคนที่กำลังรักษาตัวที่โรงพยาบาลตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมด แปดสิบ คนครับ เราไปที่ข่าววันนี้กันดีกว่าครับ เรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับหนังสือเล่มหนึ่งครับ ที่ตอนนี้น่าจะเป็นหนังสือที่น่าอ่านที่สุดในสหรัฐในช่วงเวลานี้นะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามันคือหนังสืออะไร เรื่องที่สองนะครับ เป็นความเห็นของเจ้าหน้าที่รัฐของจีนนะครับ ต่อการเลือกตั้งของสหรัฐว่า เอ๊ะ เขาอยากให้ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีต่อ หรืออยากให้โจไบเดนเป็นประธานาธิบดีมากกว่ากัน และเรื่องที่สามนะครับ เป็นสหราชอาณาจักรนะครับ ที่เริ่มเจรจาการค้าเสรีกับทางออสเตรเลีย แล้วก็นิวซีแลนด์นะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับไต้หวันครับ ที่เตรียมจะรับนักเดินทางจากทั้ง สี่ ประเทศในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ครับ เราไปที่เรื่องแรกกันก่อนครับ เรื่องแรกนะครับ เป็นหนังสือเล่มหนึ่งครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยมีชื่อว่า The Room Where It Happens A White House Memo นะครับ ซึ่งเป็นหนังสือที่เขียนโดยจอห์นโบลตันครับ อดีตที่ปรึกษาระดับสูงด้านนโยบายการต่างประเทศ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของโดนัลด์ทรัมป์คนที่สามด้วย ซึ่งตัวเขาเนี่ยต้องบอกว่าโดนทรัมป์สั่งปลดไปแล้วนะครับ ตอนที่ก่อนหน้านี้ในช่วงเดือนกันยายนในปี สองพันสิบเก้า นะครับ เพราะว่ามีความเห็นที่ไม่ตรงกันหลายเรื่อง ซึ่งตอนที่เขาสั่งปลดเนี่ยก็มีประเด็นขึ้นมาว่า ตัวจอห์นโบลตันเนี่ยเองก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนยื่นใบลาออกเอง ทรัมป์เองก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนลาไล่เขาออกนะครับ ซึ่งประเด็นตอนนั้นเนี่ยมันผ่านมาแล้ว มันว่าช่างมัน แต่ที่สำคัญตอนนี้เนี่ยมันคือหนังสือเล่มหนึ่งครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับ ก็คือเป็นหนังสือที่มีความยาว ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หน้านะครับ บันทึกความทรงจำทุกอย่างของจอห์นโบลตันในช่วงเวลาที่เขาทำงานเป็นที่ปรึกษาด้านความมั่นคงในทำเนียบขาวนะครับ ซึ่งหนังสือนี้เนี่ยมีกำหนดที่จะวางแผงขายในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้นะครับ เนื้อหาบางส่วนของเล่มนี้เนี่ยได้พูดถึงประเด็นที่น่าสนใจมากหลายอย่างนะครับ นนยกตัวอย่างให้ฟังครับ มันมีการประชุมครั้งหนึ่งนะครับในเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบเก้า ตอนนั้นเนี่ยเป็นการประชุมเกี่ยวกับเรื่องการค้าระหว่างจีนแล้วก็กับสหรัฐนะครับซึ่งคนที่เข้าร่วมแน่นอนโดนัลด์ทรัมป์เข้าร่วมอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีสีจิ้นผิงประธานาธิบดีของจีนด้วยซึ่งในการประชุมครั้งนั้นเนี่ยระหว่างที่ประชุมกันอยู่อยู่ดีๆโดนัลด์ทรัมป์เองก็ได้มีการเปลี่ยนหัวข้อแล้วไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งสหรัฐครับแล้วก็หันไปคุยกับผู้นำจีนว่า อยากให้สีเนี่ยช่วยเขาในการที่จะทำให้เขาเนี่ยการันตีได้ว่าจะชนะการเลือกตั้งตำแหน่งประธานาธิบดีในสมัยที่สองของในปี สองพันยี่สิบ ช่วงปลายปีนี้เนี่ยนะครับเช่นเขามีการพูดถึงว่าให้จีนเนี่ยเพิ่มกำลังการซื้อถั่วเหลืองแล้วก็ข้าวสาลีจากสหรัฐเพื่อให้ภาคเกษตรกรเนี่ยได้รับผลประโยชน์อันนี้และที่สำคัญคือมันก็ส่งผลให้ตัวเขาเนี่ยได้ฐานเสียงกลุ่มนี้ดีขึ้นด้วยถ้าใครติดตามการเมืองสหรัฐจะทราบว่าฐานเสียงของสหรัฐเนี่ยเป็นกลุ่มนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ มีอีกเรื่องหนึ่งครับจำเรื่องงบประมาณสนับสนุนทางการทหารที่จะให้กับยูเครนได้ไหมครับที่มีการระงับครับ ซึ่งเป็นมูลค่าถึงสามร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านดอลลาร์สหรัฐมีส่วนหนึ่งในหนังสือครับที่บอกว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นความต้องการของโดนัลด์ทรัมป์เพื่อกดดันให้วโลดิเมียร์เซเลนสกี้ซึ่งเป็นประธานาธิบดีของยูเครนเนี่ยทำการตรวจสอบคดีของฮันเตอร์ไบเดนลูกชายของโจไบเดนคู่แข่งที่จะชิงตำแหน่งประธานาธิบดีกันยังมีอีกเรื่องอีกครับที่บอกว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมองข้ามปัญหาเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนในจีนเพราะเขามีการพูดคุยกันกับสีจิ้นผิงเกี่ยวกับประเด็นของการสร้างพื้นที่เก็บ สร้างเหมือนเป็นเขตกักกันขึ้นมาที่จะกักกันตัวชาวมุสลิมอุยกูร์ในบริเวณของซินเจียงนะครับซึ่งมีเนื้อหาในหนังสือบอกว่าทรัมป์มองว่าสีจิ้นผิงทำถูกแล้วที่ทำแบบนี้นะครับ มีอีกครับในสหราชอาณาจักรครับตอนนั้นเนี่ยเขาเดินทางไปที่อังกฤษแล้วก็ไปพบกับเทเรซาเมย์ตอนนั้นเธอเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ทีนี้ก็ได้มีการพูดคุยกันครับซึ่งประเด็นหนึ่งที่เขามีการพูดคุยกันคือเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์แล้วก็ทรัมป์เองก็เหมือนถามกลับไปว่าโอ้ are you have nuclear power คือคุณมีอาวุธนิวเคลียร์ด้วยเหรอแล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่ได้เป็นการเล่นมุกนะครับอันนี้จอห์นโบลตันเขียนไว้ในหนังสือนั่นหมายความว่าทรัมป์ไม่รู้จริงๆว่าอังกฤษเนี่ยมีอาวุธนิวเคลียร์ทั้งๆที่อังกฤษเนี่ยมีเป็นประเทศที่สามนะครับที่มีอาวุธนิวเคลียร์ตามหลังสหรัฐแล้วก็โซเวียตไม่ใช่แค่นั้นครับทรัมป์ยังเคยหันไปถามจอห์นเคลลี่นะครับซึ่งเป็นหัวหน้าคณะทำงานทำเนียบขาวว่า ฟินแลนด์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศรัสเซียใช่ไหมซึ่งในความจริงแล้วไม่ใช่นะครับซึ่งนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้เท่านั้นนะครับเป็นเนื้อหาบางส่วนเท่านั้นซึ่งแค่นี้ก็รู้แล้วว่าโดนัลด์ทรัมป์คงจะไม่พอใจแน่ๆกับหนังสือเล่มนี้ที่จะให้โบลตันเนี่ยตีพิมพ์หนังสือเล่มนี้ออกมาเพราะว่ามันคงจะส่งผลกระทบต่อคะแนนความนิยมของเขาในช่วงเวลาสำคัญแบบนี้อย่างแน่นอนแต่ทีนี้ครับในวันจันทร์ที่ผ่านมาครับวันที่สิบห้ามิถุนายนเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์เขาได้ออกมาโจมตีจอห์นโบลตันที่จะตีพิมพ์หนังสือเล่มนี้ทันทีว่า การกระทำในครั้งนี้เนี่ยเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมมากพร้อมบอกว่าพวกคุณรู้ใช่ไหมว่าในหนังสือเล่มนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้พูดความจริงก็ได้พวกเขาก็เห็นอยู่ว่าตัวจอห์นโบลตันเองเนี่ยเป็นคนที่ขี้โกหกและที่สำคัญคือผมถือว่าบทสนทนาระหว่างผมกับเขาเนี่ยทุกครั้งเป็นความลับของชาติถ้าหากว่าเขาเผยแพร่มันเนี่ยนั่นเท่ากับว่าเขาก็ทำผิดกฎหมายและนั่นมันคืออาชญากรรม หลังจากนั้นหนึ่งวันครับโดนัลด์ทรัมป์โกรธจัดเลยแล้วก็ไปบอกกับทางวิลเลียมบาร์นะครับซึ่งเป็นอัยการสูงสุดให้มีการพิจารณาเรื่องนี้โดยด่วนซึ่งบาร์เองก็รับปากนะครับแล้วก็โอเคก็จะทำตามกระบวนการอันนี้ให้มีการตรวจสอบจนสิ้นสุดอย่างเร็วที่สุดทางทีมรัฐบาลของทรัมป์ครับได้ออกมายื่นฟ้องต่อผู้พิพากษาศาลรัฐบาลกลางนะครับว่าให้มีการสั่งห้ามจอห์นโบลตันตีพิมพ์หนังสือเล่มนี้พร้อมบอกว่ากระบวนการการตรวจสอบหนังสือเล่มนี้ยังไม่เสร็จสิ้นและเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้เนี่ยผู้แต่งมีความสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลความลับของสหรัฐเพราะเขาเนี่ยเป็นที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติมาก่อนใช่ไหมครับ ทางกระทรวงการยุติธรรมของสหรัฐเองก็บอกว่าพวกเขาไม่ได้ต้องการที่จะเซ็นเซอร์เนื้อหาอะไรเลยในหนังสือเล่มนี้ ที่ถูกต้องตามกฎหมายแต่กระบวนการตรวจสอบหนังสือเล่มนี้เนี่ยยังไม่แล้วเสร็จเพราะฉะนั้นควรจะมีคำสั่งให้ชะลอการตีพิมพ์หนังสือเล่มนี้ออกไปก่อนแล้วก็มีคำร้องอันหนึ่งที่บอกว่าขอให้ศาลเนี่ยออกคำสั่งให้จอห์นโบลตันนำกำไรที่ได้จากการตีพิมพ์เข้าสู่ trust เพื่อเป็นผลประโยชน์กับรัฐบาลด้วยซึ่งนี่เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับที่รัฐบาลวอชิงตันพยายามที่จะสั่งห้ามการตีพิมพ์ของหนังสือเล่มนี้เคยมีการสั่งห้ามแล้วครั้งหนึ่งในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับซึ่งทางจอห์นโบลตันเองก็ออกมาบอกว่า ผมเนี่ยอยากจะตีพิมพ์ตามคำพูดที่โดนัลด์ทรัมป์พูดออกมาเป๊ะๆเลยนะแต่ว่าทางรัฐบาลเนี่ยได้พิจารณาในกระบวนการก่อนตีพิมพ์แล้วก็ตัดสินใจที่จะให้มันออกมาเป็นแบบอื่นทำให้เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นขึ้นมาทันที และแน่นอนว่ารัฐบาลของทรัมป์เนี่ยพยายามอย่างยิ่งนะครับที่จะไม่ให้หนังสือเล่มนี้เนี่ยถูกตีพิมพ์ออกไปสู่ประชาคมโลก อย่างที่นนทบทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับว่าหนังสือเล่มนี้มีตารางที่จะวางแผงในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่สหรัฐ มารอติดตามกันว่าเล่มนี้เนี่ยจะได้รับการตีพิมพ์จริงๆหรือไม่หรือว่า จะโดนตีตกไปนะครับเพราะว่าน่าสนใจมากๆเรียกได้ว่าเป็นหนังสือที่น่าอ่านมากจริงๆนะครับ เราไปที่เรื่องที่สองกันครับเรื่องที่สองนะครับเป็นเกี่ยวกับทางจีนครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยออกมาว่าจีนอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็แถมยังบอกว่าเฮ้ยจีนน่ะคุณน่ะสนับสนุนให้โจไบเดนน่ะชนะการเลือกตั้งคุณไม่อยากให้ผมชนะการเลือกตั้งในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้หรอกแต่สำนักข่าวบลูมเบิร์กครับเขาได้ไปสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่รัฐของจีนหลายคนทั้งคนที่ยังทำงานอยู่และคนที่เกษียณไปแล้วนะครับซึ่งทั้งหมดมีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าถ้าหากว่าทรัมป์เป็นประธานาธิบดีต่ออีกสี่ปีเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีกับจีนมากกว่าอันนี้น่าสนใจมาก ซึ่งเหตุผลที่ทำให้เจ้าหน้าที่รัฐบาลของจีนเนี่ยออกมาสนับสนุนทรัมป์เนี่ยเป็นเพราะว่าทรัมป์เนี่ยมักจะเดินนโยบายต่างๆที่แบบ คอยตีคนอื่นเป็นปฏิปักษ์กับชาติอื่นๆอยู่เสมอซึ่งในทางระยะยาวแล้วเนี่ยมันจะส่งผลกับดีกับจีนมากกว่านะครับในขณะที่โจไบเดนเนี่ยโจไบเดนเนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่เหมือนกับเป็นเดโมแครตใช่ไหมครับแล้วก็ลองคิดภาพเดโมแครตของโอบามาโอบามาตอนนั้นเนี่ยเองก็ไม่ได้มีการโจมตีชาติอื่นๆเยอะมากขนาดนั้นใช่ไหมครับค่อนข้างที่จะพยายามเสริมความสัมพันธ์ในระดับพหุภาคีเนี่ยให้มันแน่นแฟ้นมากขึ้นนั่นหมายความว่าการที่ทำแบบนี้เนี่ยมันจะยิ่งทำให้จีนเนี่ยทำงานร่วมกับประเทศอื่นๆได้ยากลำบากยิ่งขึ้น โจเสี่ยวหมิงนะครับซึ่งเป็นอดีตผู้เจรจาการค้าของจีนเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าหากว่าโจไบเดนได้รับการเลือกตั้งเนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นอันตรายต่อจีนมากขึ้นเพราะว่าพวกเขาจะทำงานร่วมกันกับพันธมิตรเพื่อกำหนดเป้าหมายต่างๆและที่สำคัญมันจะมีเป้าหมายหนึ่งที่กำหนดเกี่ยวกับเรื่องของจีนแน่นอนในขณะที่ทรัมป์เนี่ยมักจะทะเลาะแล้วก็ไปทำลายพันธมิตรอื่นๆของสหรัฐนะครับ มีเจ้าหน้าที่รัฐอีกสี่คนครับบอกว่าถ้าหากว่าโดนัลด์ทรัมป์ชนะเนี่ยเขาจะพยายามกำจัดบริษัทจีนออกจากประเทศซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวกฎหมายอันนึงนะครับที่วุฒิสภาผ่านร่างออกมาซึ่งแน่นอนครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผลเสียมันก็จะย้อนกลับไปที่สหรัฐเอง นอกจากนี้ครับเหล่าเจ้าหน้าที่ยังมีคนที่ไม่ได้เปิดเผยชื่อด้วยนะครับเขามีการแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะหยุดความขัดแย้งระหว่างสหรัฐและก็จีนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าหรือว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองเพราะฉะนั้นสิ่งที่จีนต้องทำตอนนี้ก็คือต้องเร่งพัฒนาอุตสาหกรรมพื้นเมืองนะครับให้อยู่ในระดับที่ไฮเอนด์หรือสูงกว่านี้ให้ได้เพื่อขยายตลาดออกไปยังประเทศที่กำลังพัฒนาแล้วก็ขยายโอกาสที่จะได้ทำงานร่วมกับประเทศในยุโรปในเอเชียเพื่อที่จะต่อต้านความพยายามที่จะกีดกันจีนออกจากประเทศอื่นๆของสหรัฐนะครับตลอดวาระการเป็นประธานาธิบดีของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยต้องบอกว่าทั้งพรรคเดโมแครตและพรรครีพับลิกันเองก็ต่อต้านจีนมาโดยตลอดนะครับและยิ่งสำคัญก็คือในช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยทั่วโลกเองก็ต้องบอกว่าในสหรัฐเนี่ยก็มีความเชื่อที่บอกว่ามันเริ่มมาจากจีนจริงๆนะครับทำให้ชาวอเมริกันจากเดิมตอนแรกที่ก็อาจจะรู้สึกเฉยๆพอมีผู้นำประเทศมีสสมีใครก็ตามที่อยู่ในสหรัฐและเป็นผู้ที่มีอิทธิพลเนี่ยพูดพูดพูดอยู่ทุกวันก็เริ่มทำให้คนอเมริกันไม่พอใจในตัวของทางจีนด้วยนะครับโจเซียวหมิงเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์อีกครับว่า whether Trump wins or Joe go to Washington things will get worse คือไม่ว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์หรือโจไบเดนจะเป็นคนที่นั่งในตำแหน่งที่สูงที่สุดในทำเนียบขาวแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผลมันก็แย่ลงอยู่ดีแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพรรครีพับลิกันเนี่ยจะมีมิตรภาพที่ค่อนข้างดีกับจีนนะครับแต่ว่าหลังจากที่ทรัมป์เข้ามาเองก็ตัดสัมพันธ์ความนั้นเนี่ยมันพังลงไปนะครับแล้วก็เริ่มท้าทายจีนมากขึ้นแต่จริงๆก็ต้องบอกว่ามัน เขาก็ผีเข้าผีออกเดี๋ยวเขาก็บอกว่าสีจิ้นผิงเพื่อนรักเดี๋ยวก็บอกว่าห่างช่วงนี้เราห่างกันสักพักยังไม่อยากคุยด้วยนะครับมีการพูดถึงสิทธิมนุษยชนพูดถึงเรื่องของสาธารณสุขเรื่องของดินแดนของจีนแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีมีหลายประเด็นมากๆที่เกิดขึ้นนะครับที่ทรัมป์เนี่ยออกมาวิจารณ์สีจิ้นผิงส่วนทางพรรคเดโมแครตเองเนี่ยก็สนับสนุนให้มีความพยายามในการเป็นต่อต้านจีนด้วยนะครับเช่นการผ่านกฎหมายอันนึงที่สนับสนุนผู้ประท้วงในฮ่องกงแล้วก็ให้ความช่วยเหลือทางการทหารแก่ไต้หวันมากขึ้น ไบเดนเองเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เคยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ออกมาประณามประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับว่าเป็นผู้ร้ายนะครับแล้วก็มายกย่องผู้ประท้วงในฮ่องกงรวมถึงมีการพูดถึงกรณีที่กักขังชาวอุยกูร์ด้วยนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับที่ทำให้เจ้าหน้าที่รัฐของจีนเนี่ยเลยมองว่าแม้ว่าสถานการณ์ของประเทศจะไม่ได้ดีขึ้นมากไปกว่านี้แล้วแต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าหากว่าทรัมป์ได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีเนี่ยก็ยังคงมีโอกาสที่จีนเนี่ยจะสามารถมีโอกาสในตลาดโลกมากกว่าในกรณีที่โจไบเดนเนี่ยได้ตำแหน่งไปนะครับหรือสรุปให้เห็นภาพชัดๆคือถ้า ไบเดนเข้ามาเนี่ยเขาจะมีการรวบรวมพันธมิตรมากขึ้นไม่ได้ต่อต้านไม่ได้โจมตีใครไปทั่วเหมือนกับทรัมป์นะครับทำให้อย่างน้อยเนี่ยจีนก็ยังสามารถที่จะ ผูกพันธมิตรกับประเทศอื่นๆได้แต่ถ้าไบเดนเข้ามาเนี่ยน่าจะค่อนข้างยากนะครับนี่เป็นเพียงความเห็นอันนึงจากทางเจ้าหน้าที่รัฐของจีนเท่านั้นนะครับ เราไปที่เรื่องที่สามกันต่อครับเรื่องที่สามนะครับเป็นเกี่ยวกับที่ออสเตรเลียนิวซีแลนด์แล้วก็อังกฤษครับคือตอนนี้เนี่ยอย่างที่เราทราบว่าอังกฤษเนี่ยเขากำลังมีการเจรจาในเรื่องของตัวดีลการค้าต่างๆกับประเทศอื่นๆเพราะว่าพอออกจากสหภาพยุโรปแล้วเนี่ยก็ต้องมีการเจรจาเรื่องการค้ากันใหม่ทั้งหมดนะครับทีนี้ ออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์เนี่ยเขาเตรียมที่จะเจรจาข้อตกลงทางการค้ากับอังกฤษนะครับโดยไซมอนเบอร์มิงแฮมนะครับซึ่งเป็นทางนักการเมืองของออสเตรเลียเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ออสเตรเลียพร้อมที่จะทำข้อตกลงทางการค้าใหม่นี้ ตั้งแต่เริ่มมีข่าวแล้วว่า ยู เค เนี่ยตัดสินใจออกจาก อี ยู เพราะฉะนั้นเขาต้องการให้สองประเทศเนี่ยหาข้อตกลงกันได้อย่างเร็วที่สุดถึงถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากให้ลุล่วงภายในช่วงสิ้นปีนี้นะครับส่วนเดวิดพาร์เกอร์ครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังของนิวซีแลนด์เนี่ยออกมาพูดถึงประเด็นในการเข้าร่วมเขตการค้าเสรีกับอังกฤษเช่นเดียวกันโดยนิวซีแลนด์เนี่ยแสดงความพร้อมนะครับที่จะเจรจาเรื่องนี้ทันทีที่กระบวนการ Brexit ของ ยู เค เนี่ยเสร็จสมบูรณ์ทีนี้ปาร์เกอร์เขาก็บอกว่าการเจรจาในครั้งนี้เนี่ยจะมุ่งไปที่การยกเลิกภาษีเพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการแลกเปลี่ยนสินค้าแล้วก็ความร่วมมือด้านกฎระเบียบในการพัฒนาพวกเกี่ยวกับดิจิทัลมากขึ้นและที่สำคัญคือจะมีบทบัญญัติทางการค้าเพื่อสนับสนุนการพัฒนาที่ยั่งยืนแล้วก็มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยการเจรจาในครั้งนี้เนี่ยระหว่างออสเตรเลียกับสหราชอาณาจักรเนี่ยนะครับจะเริ่มในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะครับแต่แน่นอนว่า พอเจอโควิดเข้าไปเนี่ยจากเดิมที่จะเป็นประชุมต่อหน้ากัน อันนี้ก็จะเป็นประชุมแบบ video conferencing ผ่านทางออนไลน์แทนนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าออสเตรเลียและนิวซีแลนด์สามารถบรรลุข้อตกลงการค้าเสรีกับอังกฤษได้เนี่ยแน่นอนว่ามันจะเป็นการเพิ่มโอกาสในเรื่องของการส่งออกระหว่างสองประเทศมากขึ้น เพราะอังกฤษเนี่ยเป็นคู่ค้ารายใหญ่สำคัญเลยนะครับ อันดับเจ็ดของทางออสเตรเลีย ส่วนถ้าสำหรับนิวซีแลนด์เนี่ยอยู่อันดับหกเลย ซึ่งการทำค่าตัวข้อตกลงการค้าเสรีอันนี้เนี่ยจะได้ทั้งสิทธิทางภาษี ได้ทั้งสิทธิพิเศษในการนำเข้าสินค้าบางประการด้วย ซึ่งบอริส จอนสันนายกรัฐมนตรีของสหราชอาณาจักรเนี่ยก็บอกว่าเขาหวังว่าจะสามารถสรุปเรื่อง Brexit อันนี้เนี่ยได้ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ไม่ใช่สิ้นปีนะครับเร็วกว่านั้นอีก เพื่อปูทางไปถึงข้อตกลงทวิภาคีกับประเทศต่างๆ ทั้งออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับนอกจากนี้เนี่ยอังกฤษเองก็เตรียมแผนที่จะเจรจาข้อตกลงกับสหรัฐอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นด้วยนะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไร เพราะว่าจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่มีการออกมาบอกว่าจะไม่มีการเลื่อนตัว transition period ออกไป หรือว่าช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านกลับไปจากกับสหภาพยุโรปเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างน่าสนใจจริงๆว่าอังกฤษจะสามารถเจรจาทุกอย่างได้ทันหรือไม่ เพราะว่ามีโควิด สิบเก้า เนี่ยเข้ามารบกวนในการเจรจารอบนี้นะครับไปที่เรื่องสุดท้ายครับ เรื่องสุดท้ายเกี่ยวกับไต้หวันครับเมื่อวันพุธครับวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนนะครับ ศูนย์การควบคุมการแพร่ระบาดของไต้หวันหรือว่า ซี อี ซี ซี เนี่ยเขาได้มีการพูดถึงมาตรการอันหนึ่งครับเขาบอกว่าเขาเตรียมที่จะเปิดรับนักเดินทางที่เป็นภาคธุรกิจแล้วก็การลงทุนนะครับจากสี่ประเทศซึ่งแน่นอนว่าสี่ประเทศเองเนี่ยก็คล้ายๆกับตอนที่เป็นญี่ปุ่นครับก็คือมีไทยออสเตรเลียนิวซีแลนด์แล้วก็เวียดนามนะครับโดยเขาจะเริ่มต้นในวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนนี้หลังพิจารณาแล้วว่าทั้งสี่ประเทศเนี่ยเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงค่อนข้างต่ำพบผู้ติดเชื้อเริ่มน้อยแล้วแล้วก็ควบคุมสถานการณ์ได้ดีนะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยไม่ได้มีแค่ประเทศเหล่านี้เท่านั้นนะครับที่จะได้รับสิทธิอันนี้แต่ก็ยังมีเกาหลีใต้ญี่ปุ่นมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงแล้วก็มาเก๊าด้วยที่กำลังอยู่ในแผนที่จะพิจารณานะครับซึ่งนักเดินทางที่ต้องการที่จะเดินทางไต้หวันเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องมีผลตรวจนะครับเชื้อโควิด สิบเก้า ที่มีระยะเวลาไม่เกินสามวันก่อนการเดินทางรวมถึงต้องมีหนังสือรับรองจากองค์กรหรือบริษัทที่เดินทางมาเจรจาด้วยแล้วก็ต้องชี้แจงแผนทั้งหมดเลยว่าคุณมาไต้หวันเนี่ยมาทำอะไรนะครับแต่ว่ามาตรการการกักตัวสิบสี่วันเนี่ยยังคงเป็นหนึ่งมาตรการที่ตอนนี้กำลังพิจารณากันอยู่นะครับว่าเฮ้ถ้าเขามาต้องกักตัวสิบสี่วันไหมหรือว่ามีเอกสารมาแล้วไม่ต้องกักตัวก็ได้ หรือว่าจะกักตัวเหมือนเดิมแต่ในระยะเวลาที่สั้นลงนะครับซึ่งก็ต้องมีการพูดคุยกันมากขึ้นว่าตัวรายละเอียดสำหรับเรื่องของการกักตัวเนี่ยจะเป็นอย่างไรแต่สำหรับในไทยนะครับต้องบอกว่า สบคเคยแจ้งไว้นะครับว่าถ้ามีการเดินทางไปต่างประเทศจริงๆคุณเดินไปอาจจะไม่ต้องกักตัวที่นู่นแต่ถ้าเดินทางกลับมายังมีความจำเป็นที่จะต้องเข้า state quarantine ที่ไทยอยู่นะครับอันนี้คืออัปเดตณปัจจุบันในอนาคตไม่แน่อาจจะมีการอัปเดตมากกว่านี้นี่คือทั้งหมดของ Mission World News Report ในวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
Mission World News Report.